อ่านี่เลยนะครับ ที่บอกว่าอินเดียนี้ขับรถนี้ต้องใช้การบีบแตรแทนกระจกข้างนะ กระจกข้างมีนะครับ แต่ไม่ใช้ เมื่อกี้เบียดมากระจกรถแทบจะเข้ามาในรถผมนะครับ โอ้ ได้ดูบรรยากาศกันโอ้ยเดินเข้ามาในรถเราแล้วเนี่ย อันนี้กลางใจเมืองนะครับ พี่โชเฟอร์เราก็ถือว่าเด็ดสุดแล้วใจ เพิ่งเอาตังค์ผมไปร้อยหนึ่งเมื่อกี้ ไม่ยอม ดับเครื่องนะครับ
ประหยัดแก๊สอ่ะ
เป็นการประหยัดน้ำมัน นี่มาได้ไงเนี่ยคนละเลนเนี่ยโอ้
<laughs> ขับอย่างนี้แหละ
อันนี้ อันนี้คือไฟแดงนะครับ เหมือนกับว่าที่นี่เขาจะยอมให้ตุ๊กๆกับรถคันเล็กจะวิ่งสวนทางได้ยกเว้นรถคันใหญ่ต้องวิ่งตามเลนเนาะใช่ไหม
ก็ได้ออฟเนี่ยเหรอ
สวนได้หมด
สวนได้หมด
สวนได้หมดโอเค
ไม่มีกฎไม่มีเส้น
แต่ขยะก็เยอะเหมือนกัน
ช่างแม่งทิ้งอย่างนั้นแหละกินเสร็จก็เปี้ยงอยู่
<laughs> นี่ทิ้งได้เลยนะครับ ปรับสองพันนี่หมดเป็นแสนที่เนี่ย
กินเสร็จแล้วโยนแม่งข้างทุ่งนาอย่างนั้นแหละ
ครับ
หมดเถิดอ่ะ
ครับโอ้ชนแม่งกูว่าชน งานนี้อืม ซื้อรถมาใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับบุบทุกคัน ขับไม่ดี
เจอเหล็กทั้งคัน
นี่ นี่กลางใจเมืองนั่นเนี่ยนี่เมืองหลวงนั่นนี่เออ เราแล้วนั่งรถไฟสถานีรถไฟแล้วนะครับ เราจะไปสถานีรถไฟเซลล่าเพื่อไปต่อไปเมือง
ไกยา
กายานะครับผม
สเตทมีฮา
สเตรทมีฮาเดี๋ยวเราพบกันใหม่หลังจากขึ้นรถไฟนะครับ เราเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันตอนตอนนะ